ว่าอัลเลาะห์มีตัวมีตนไหมพิสูจน์อะไรได้บ้างฆ่าก็เพื่ออัลเลาะห์เลิกงมงายกันสักทีมันขัดแย้งในหลักธรรมชาติคุณเชื่อซะจนงมงายจนพวกคุณวิปริตวิปลาสไปแล้ว
กราบขออภัยชาวพุทธดีๆล่วงหน้าเลยนะครับนี่เหรอคือพระพระเขาต้องเป็นคนที่มีจิตใจสูงส่งกว่าคนปกติไม่ใช่เหรอเขาต้องเป็นผู้มีจิตใจสูงไม่ใช่เหรอแต่ทำไมพระรูปนี้สัมผัสได้ไม่ถึงผู้ที่มีจิตใจสูงเลยไม่ขอเรียกพระและการขอเรียกว่าคุณนะการที่คุณถามว่าพระเจ้าเนี่ยพิสูจน์อะไรได้บ้างและสิ่งที่คุณกราบไหว้อะรูปปั้นหินอิฐดินปูนทรายอะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้สอนแต่ทำไมคุณยังกราบไหว้กันมันพิสูจน์อะไรได้อ๋อในนั้นเนี่ยมันมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คุณพิสูจน์ยังไงเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าในนั้นมีมันอาจจะเป็นแค่สัมภเวสีมาหลอกกินเครื่องเส้นคุณก็ได้คุณพิสูจน์ได้ว่าในนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะว่าเวลาคุณกราบไหว้เวลาคุณเคารพเวลาคุณบูชาคุณรู้สึกอิ่มเอมใจมันก็เลยทำให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมีตัวตนถูกไหมเหมือนกันอย่างศาสนาอิสลามถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพระเจ้าแต่เวลาที่เราทำการสักการะทำการละหมาดเนี่ยเราก็รู้สึกดีรู้สึกอิ่มเอมใจแค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วสำหรับคำว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไม่ต้องส่ง message ไปหาพระเจ้าให้พระเจ้ามาออกรายการโหนกระแสคุณก็ไม่ต้องไปส่ง message หาเทวดาให้เทวดามานั่งโหนกระแสคุยกันระหว่างเทวดากับพระเจ้าฆ่าก็เพื่อเหรอฆ่าอะไรเพื่อเหรอฆ่าสัตว์หรือเปล่าถ้าฆ่าสัตว์ของอิสลามเนี่ยใช่ฆ่าเนี่ยเพื่อเหรอเนื้อสัตว์ก็เอาไปกินเอาไปแจกจ่ายให้กับคนยากไร้คนจนตัวคุณเองซะอีกมีกฎว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่คุณก็ยังกินพะแนงหมูคุณก็ยังกินไข่พะโล้อยู่เลยเอ้าก็เราไม่ได้ฆ่านี่ญาติโยมถวายให้อ้าวเป็นความผิดของญาติโยมซะงั้นญาติโยมเนี่ยเขาจะเอามาถวายให้คุณเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อชิ้นส่วนสัตว์นั้นมามีคนซื้อมันก็ต้องมีคนฆ่าลองคนทั้งโลกไม่กินสัตว์ดีใครจะมาบ้าฆ่าสัตว์เล่นไปวันๆถ้าคุณจะมองว่าการที่อิสลามเนี่ยฆ่าสัตว์เพื่อพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งผิดคุณก็ลองเป็นพระมังสวิรัติให้ดูหน่อยดิแต่ถ้าหมายถึงชีวิตคนไม่มีนะอิสลามเขาก็มีกฎห้ามฆ่าคนนะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นสงครามเพื่อศาสนาเนี่ยอิสลามทุกคนเนี่ยยินดีที่จะปกป้องศาสนาของตนเองแม้แต่จะแลกด้วยชีวิตก็ตามแล้วคุณน่ะรักศาสนาคุณมากพอที่จะยอมสละชีวิตให้ไหมเลิกงมงายสักทีศาสนาที่ใกล้เคียงกับความงมงายมากที่สุดก็คือพวกคุณนั่นแหละปากบอกศรัทธาในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจิ้งจกสองหัวแมงมุมสิบขาคุณก็พากันกราบไหว้เคารพบูชาแล้วเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยเดินกันให้เต็มไปหมดล่าสุดมีเจ้าพ่อโดเรมอนด้วยอ้าวก็มันไม่ใช่ทุกคนนี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณเอาเวลาที่จะโจมตีศาสนาอิสลามเนี่ยไปสั่งสอนคนในศาสนาของคุณน่ะให้มีความเชื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก่อนดีกว่าไหมคุณเคยเห็นอิสลามคนไหนมาอ้างตัวเป็นศาสดาองค์ที่ยี่สิบหกหรือเปล่าหรือมาอ้างตัวว่าเป็นพระเจ้าหรือเปล่าไม่มีฉะนั้นลองชั่งน้ำหนักดูว่าใครงมงายกันแน่มันขัดแย้งในหลักธรรมชาติสิ่งที่ขัดแย้งหลักธรรมชาติก็คุณนั่นแหละธรรมชาติของมนุษย์ก็รู้อยู่กินดำรงอยู่แล้วก็สืบพันธุ์แต่คุณก็ห้ามสืบพันธุ์สุดท้ายเป็นไงอะพระล่อเณรพระลวงสีกามีอะไรกับสีกามันก็มีข่าวอยู่พระที่เขาตัดได้แล้วจริงๆมันก็มีแล้วคุณน่ะตัดได้หรือเปล่าถ้าจะเอาหลักธรรมชาติมาอ้างคุณเนี่ยแหละที่มันฝืนธรรมชาติส่วนความวิปลาสเนี่ยคงไม่ต้องยกตัวอย่างเพราะคุณนี่แหละคือความวิปลาสของศาสนาพุทธเพราะพระดีๆเนี่ยควรมีความคิดสูงส่งไม่ใช่หิว skill ปลดล็อกแสงสีทองแบบนี้ขออภัยชาวพุทธดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปของ สุดท้าย ของกระผมเพราะชื่อของกระผมได้ยกขึ้นไปสู่กรรมาธิการเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระผมหรืออาตมาภาพอาจจะถูก สอบอธิกรณ์ เรื่องวินัย ถึงขนาดอาจจะถูกจับสึก ว่ากระผม ออกตัวอาจจะแรงไปสุดโต่งไป ตรงไปและก็นำความจริง ที่ไป ได้ประสบพบพามา ทำเป็นคลิปออกเป็นการปลุกจิตสำนึกของชาวพุทธเรา ให้ตื่นรู้ภัยพระพุทธศาสนา แต่ กระผม หรืออาตมาภาพเป็นแค่พระผู้น้อย ไม่มีตำแหน่ง ยศสาบรรดาศักดิ์ใดๆ ที่จะไป ต่อล้อต่อกรกับผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีอำนาจ
เอาจริงนะนี่ไม่ใช่สิ่งที่มุสลิมต้องการเอ้าแล้วมุสลิมจะเอาอะไรอีกวะต้องการอะไรอีกก็เขาจะถูกสอบธรรมวินัยแล้วไงเขาจะโดนจับสึกแล้วเนี่ยจะเอาอะไรกันอีกสิ่งที่มุสลิมต้องการก็คือการให้เขาเนี่ยแสดงความเข้าใจยอมรับข้อผิดพลาดแล้วก็แสดงการขอโทษออกมาอย่างจริงจังเท่านั้นเองไม่ต้องถึงขั้นจับสึกก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการที่เขายอมละทิ้งทุกอย่างเพื่อมาบวชเป็นพระเนี่ยแสดงว่าเขารักศาสนาพุทธพอสมควรสิ่งที่เขาทำไปมันก็เพียงแค่ความผิดพลาดถ้าเขายอมรับเข้าใจสำนึกผิดแล้วก็เลิกที่จะเบียดเบียนซึ่งกันและกันหันหน้าเข้าหาธรรมะศึกษาพระธรรมอย่างจริงจังเนี่ยในอนาคตเขาอาจจะเป็นพระที่ดีองค์หนึ่งก็ได้แต่ก็นั่นแหละถ้าใครได้ดูคลิปตัวเต็มนะก็จะรู้ว่าอ่านอกจากเขาเนี่ยยังไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผิดเขาก็ยังจะปลุกระดมเพิ่มเติมด้วยแล้วรู้ได้ไงอ่ะว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดก็เพราะว่าการที่เขาเนี่ยจะถูกสอบสวนก็แปลว่ามีพระผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขากระทำลงไปเอาจริงนะไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมานั่นมันก็เป็นเพียงแค่การกระทำชั่วระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันถ้าหากให้แนนโนเป็นผู้พิพากษาเนี่ยแนนโนก็คงลงทัณฑ์แค่ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้นแหละคงไม่ลากศาสนาความเชื่อแล้วก็ความศรัทธามาปู้ยี่ปู้ยำแบบนี้ถ้าหากว่านั่นเนี่ยมันเป็นคลิปที่คุณจะพูดในฐานะพระไม่ควรที่จะปลุกระดมคุณควรที่จะให้ข้อคิดแง่เตือนใจแล้วก็สติทุกศาสนาอยู่ด้วยกันได้นะครับถ้ามีความเข้าใจให้กันเคารพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันท้ายที่สุดแล้วจากใจผมก็ไม่เห็นด้วยนะถ้าคุณจะโดนสึกเพราะว่าคุณก็รักศาสนาของคุณใช่ไหมเพราะต่อให้คุณโดนสึกแต่ว่าคุณยังไม่เข้าใจเนี่ยคุณก็จะเปลี่ยนแค่จากพระที่ไม่เข้าใจกลายเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่เข้าใจเท่านั้นเองสู้ให้คุณเป็นพระต่อไปแต่ว่ามีทัศนคติที่เปิดกว้างแล้วก็ยอมรับในทุกศาสนามากขึ้นจะดีกว่า